ท่านใดที่ชีวิตติดขัด ขัดสน ไม่ราบรื่น ไม่คล่องตัว ไม่สำเร็จ ทำบุญก็แล้ว ให้ท่องคาถาปลดหนี้หรือคำอธิษฐานจิตปลดหมดหนี้แบบนี้นะคะ Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Sabbe pamādena dvārattaye rakkhataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayhaṃ mātāpitūnaṃ va pāde vandāmi sādaraṃ. หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ล่วงเกินบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดงดเว้นโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระกระแสธรรมด้วยเทอญ หลังจากนั้นให้ท่องคาถาปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ คาถาของหลวงปู่ทวด ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต āgantimāya iti bhagavā yathā buddhamona. ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็วด้วยเทอญ สาธุค่ะ